ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวทุกท่านวันนี้ก็มาพบกันครับ ช่องอ.รุทว่าวก้านลานชัยภูมิเนาะครับรูปใบไหวสูตรหัวกระสุนนะครับผม ครับต้อนรับฤดูกาลครับลมหนาวมา มือแรกก็จัดเลยครับผม ครับลมบนท่านแห้งหมดเลยครับ ครับวันนี้ก็ว่าล่องไม้ไผ่ลำมะรอกนะครับ ลายธงชาติครับ ขนาดว่าวหนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตรสนูใบไหวใบโตสิบห้ามิล ยาวหนึ่งเมตรคันเมตรห้าสิบนะครับ ครับผมลมดีครับผมถือว่าใช้ได้ครับ อยู่ประมาณบ่ายสามโมงนะครับผม ก็ลมดีครับอดบ่อดใจบ่ได้เนาะครับก็ต้องลอง เบื้องลมนะครับถือว่าผ่านครับผม สายสวยมากเลยครับ ลมบ่แห้งไปครับผม พอวาวอยู่นี่ครับถือว่าลมดีครับ น่าจะสิบสองสิบสามกิโลเมตรครับว่าเกินสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ ลมครับ ครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะครับผู้ใดมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ครับฝากติดตาม ทุกท่านเนาะครับฝากติดตามช่องว่าวอ.รุท ว่าวก้านลานชัยภูมิเนาะครับผม สวัสดีครับ